สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Kosmetika นะคะ ที่สีลมศาลาแดงซอย1นะคะ วันนี้มาทำนะคะ ครบเซตเลยค่ะ ทั้งยืดแล้วก็ ทรีทเมนต์แล้วก็เมื่อวานก็ตัดแล้วนะคะ คุณพี่อ้อยนะคะ ดีมาก แล้วก็กบหงอกด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะวันนี้คือผมงอกค่ะ
ชอบไหมครับ
ชอบมากค่ะ
ครับผม
คือแบบว่า ดีเวอร์คือผมที่เมืองนอกมันเสียมากเลยค่ะ ทั้งแห้งทั้งเสียอย่างเงี้ย
ครับผม
แต่มาร้านนี้การันตีค่ะทำได้สวยมากค่ะ
ครับ ขอบคุณ
แล้วก็ product ที่ร้านอย่างนี้เลยนะคะ Welcome to Thailand. If you wanted to do like my salon like this, you have to come to Saladang Soi 1. This Kosmetika Salon is very good, very professional people here, and พี่อ้อย and คุณต้น and